พระอนุรุทธะบรรลุธรรมเพราะฟังคำสอนของพระสารีบุตรครับ พระอนุรุทธะพระอรหันต์ผู้เป็นเลิศด้านตาทิพย์นะครับ สมัยที่ท่านยังไม่บรรลุธรรมท่านได้เข้าไปขอคำแนะนำจากพระสารีบุตรนะครับ เรื่องเหล่านี้อยู่ในพระสูตรชื่อว่า อนุรุทธสูตรที่2พระไตรปิฎกเล่มที่20ครับ พระอนุรุทธะได้เข้าไปหาพระสารีบุตรนะครับ และก็ได้สอบถามว่าขอโอกาสเถิดท่านสารีบุตร ผมได้ตรวจดูโลกธาตุทั้งพันโลกธาตุด้วยทิพยจักษุ อันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ ผมปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน ผมมีสติไม่หลงลืม กายของผมนั้นก็สงบระงับไม่ละส่ำละสาย มีจิตตั้งมั่นเป็นเอกคตา ก็ไฉนเล่าจิตของผมจึงไม่สิ้นอาสวะเสียที เมื่อพระสารีบุตรได้ฟังดังนั้นนะครับ พระสารีบุตรได้แนะนำพระอนุรุทธะดังนี้นะครับ ดูก่อนท่านอนุรุทธะ การที่ท่านคิดว่าท่านมีทิพยจักษุ อันเหนือกว่าจักษุของมนุษย์ ตรวจดูโลกธาตุทั้งพันโลกธาตุนั้น นี่เป็นมานะของเธอ มานะคือการคิดว่าตนเองประเสริฐกว่าผู้อื่นนะครับ อันที่สองนะครับ การที่เธอปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติไม่หลงลืม มีกายไม่ละส่ำละสาย มีจิตตั้งมั่นเป็นเอกคตา นี่คือ อุทธัจจะของเธอ อุทธัจจะก็คือความฟุ้งซ่านนะครับ และอันที่สามนะครับ การที่ท่านคิดว่าไฉนเล่าจิตของท่านยังไม่พ้นยังไม่สิ้นอาสวะเสียที นี่คือกุกุจจะของท่าน กุกุจจะคือความรำคาญใจนะครับ พระสารีบุตรได้แนะนำให้พระอนุรุทธะละธรรม3ประการดังที่ได้กล่าวมานะครับ ก็คือมานะอุทธัจจะกุกุจจะนะครับ จากนั้นให้น้อมจิตไปยังอมตะธาตุนะครับ นั่นก็คือนิพพานครับ เมื่อได้ฟังดังนั้น พระอนุรุทธะก็นำไปปฏิบัติและสุดท้ายบรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่พระอนุรุทธะท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะครับ จะเห็นว่าจะต้องละเรื่องของการถือตัวตนว่าประเสริฐกว่าผู้อื่น หรือเรียกว่ามานะด้วยนะครับ และจะเห็นว่าสาวกก็สามารถสอนสาวกให้บรรลุธรรมได้ด้วยนะครับ หากคำสอนนั้นสอดคล้องกับพุทธพจน์ พุทธวจนะ หรือสอดคล้องกับเรื่องของมรรคแปด ก็สามารถสอนกันให้บรรลุธรรมได้ครับ